น้องปูเป้สไลด์มาแล้วนะ โอ้ หัวทิ่มดินเลย สไลด์ยังไงสไลด์อย่างนั้นโอ้ อะ น้องงามโชคก็เล่นดินทรายแล้วทีนี้ พ่อก็นอนเฝ้า นอนเฝ้าลูกน้อย
เอ้ยทิ้งพ่อทิ้งพ่อ
หงายท้องโอ้หงายท้อง หงายท้อง สวัสดีนะคะวันนี้เรามีภารกิจจะพา น้องงามโชคมาเล่นดินทรายนะคะ กองทรายเราสัมปทานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูว่าน้องจะมาเป็นยังไงบ้างเล่นเป็นไงบ้างวันนี้ ตามกันไปเลยค่ะ ดูแมมมอสน้อยมาเล่นดินทราย ไม่ใช่ที่ประเทศอียิปต์นะคะประเทศไทย ที่หมู่บ้านของน้องงามโชคนะคะ โอ้ยเจ็บ นี่กองทรายที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ตึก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  สายตาก็จะดูข้างๆ กองทรายมามานะคะ เอาเอาทำอะไรแล้วนั่น เอา ปูเป้ขึ้นไปก่อนนะคะ พี่ปูเป้ขึ้นไปแล้ว แล้วน้องจะขึ้นยังไงเนี่ย หนูขึ้นไม่ได้อ่ะ พี่เป้หนูขึ้นไม่ได้ โอ้ โนเหมย
เฮ้ยมาจากตรงนี้ก็ได้นี่นะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ฮะ
บังบังบังตัวนั้นน่ะ ข้างล่างตัวนั้นน่ะข้างหลังน่ะ
ป่าเขาก็จักอีหยังหันหน้าหันหลัง มาเร็ว อะละมาเร็ว อ้าวคุณพ่อ คุณพ่อนอนพับเพียบแล้วนะคะ น้องปูเป้สไลด์มาแล้ว โอ้ หัวทิ่มดินเลย สไลด์ยังไงสไลด์อย่างนั้นโอ้ แล้วให้น้องทิ่มดินเหมือนหนูบ่ ฮะ ให้งามโชคทิ่มดินเหมือนหนูบ่ อืมพ่อนอนหนูก็นอนมิกโอ้ไม่เอาขาหลังเตะเขาอีก เอา เอาป้านอนป้า ป้าบังเขามิดเลยไม่เห็นใครเลย อ่ะ น้องงามโชคก็เล่นดินทรายแล้วทีนี้ พ่อก็นอนเฝ้า นอนเฝ้าลูกน้อย
เอ้ยทิ้งพ่อทิ้งพ่อ
หงายท้องโอ้หงายท้อง
ว้าวทิ้งทิ้งพ่อทิ้งพ่อ
หงายท้อง
โอ้ทีมงานเลยนะโอ้ทีมงานเลยนะ ทีมงาน
หงายท้องโอ้ ขึ้นไม่ได้ ลูกไม่ขึ้นเป้บอกลูกไม่ขึ้น ไปแล้ววิ่งตามแล้ว วิ่งตามแล้ว โอ้ ไปนู่นแล้ว จะพากันไปไหนน่ะพ่อลูกป้านี่ โอ้ ตรงนี้เป็นหลุมนะคะ หลุมอุกกาบาต
งานชดลงเนี่ยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามามา มาแล้วมามามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา
หลุมอุกกาบาตตัวนี้ ติดทรายตัวนี้
เฮ้ย
ช้างติดทราย
ใช่ดูใช่ดูใช่ดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่จ้า
มันอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยอ้าเจ้าเฮ้ย เฮ้ย ไงวะ ทำไงวะ ทำไงวะ
พี่กระโดดลงมาตรงนั้นเด้อ
เอาพี่เป้ เออ เป้เล่นดินทรายกับน้องชู สนุกกันสองคนอ่ะ เป้มีหอบ เป็นไง
ทำอะไรอ่ะ
มันอยู่คนเดียวเลย
หัวทิ่มเลย ดูดูหน้าเขานะ
เขาคือ แพนด้า
คือเพนด้าบอก เขาคือเพนด้า ปูเป้บอกเขาคือเพนด้า
มา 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 มา
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ สไลเดอร์ สไลเดอร์
เออโอ้ติดติดท้องติดท้อง ท้องใหญ่ท้องใหญ่
เฮ้ยแม่กวาดเนาะ ดู ดูทำตูดเนี่ย
เออ เออ เออ
มีต้นไม้เกิดตรงนี้เลย ไม่ได้คุยกับพี่เลย
เข้ามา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 
ปีนี้เนาะ
เข้ามา เข้ามา มาเข้ามามาโชคเข้ามาโชคเข้ามาหาพ่อมามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาหาพ่อหาพ่อหาพ่อมา มาหาพ่อมาหาพ่อหาพ่อ
นี่ลงตรงนี้แม่
เร็วมาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมา มามา
ตามกันไปดูนะคะว่าคุณพ่อ จะพาน้องงามโชคทำอะไร พี่เป้ก็วิ่งจังเลย นี่ไง
มีเกาะด้วยนะครับบ้านผมมีเกาะ
โอ้ ก็ ตรงนั้นลึกได้นั่น มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มามามา
เล่นจังเลย
เหมือนเหวเลยได้ <laughs> เหมือนเหวเลยได้น่ะ
ลงมา ไอ้ยักษ์
<laughs> เหมือนลูกบอลเลย
เอ้ย มันไหม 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 มันไหมนี่มันไหมนี่ มันไหมนี่ มันไหม มันไหม พอใจยังวันนี้พอใจยัง เออ เออเออ เออ เออ พ่อกอดเนาะให้พ่อกอดให้พ่อกอดนะ ให้พ่อกอดเออให้พ่อกอดเออ พ่อกอดนะพ่อกอดนะ พ่อกอดพ่อกอด พ่อก็บอกว่า โชคพอหรือยังเหนื่อยไหมคุณพ่อกอดลูกนะก็ถามลูกนะครับ เมื่อกี้เอาขาถีบงาพ่อเลยเนาะ เล่นแรงอ่ะเล่นแรงอ่ะ
พี่เป้ถามน้องว่าเหนื่อยไหม
พอยัง พอยัง
แต่พี่เป้หอบแล้วนะ
พอยัง พอยัง พอยัง
ท้องใหญ่จริงๆเลย
งัดเอาเอางางัดพ่อครับ
ตีท้องอีก
งาแทงอ่ะแทงพ่อแล้ว
เอางานแต่งงานพ่อเนาะ
เอางาน้อยๆแทงงาใหญ่
เออแทงเอา แทงเอาแทงเอาแทงเอาเออแทงแล้วครับงัดแล้วครับแทงแล้วเออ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 แทงแล้วเอาเอาแทงแล้วเอาเออ
มาแล้ว
คุณป้าบอกเฮ้ยไหนไม่เห็นมีงาเลยไหนไม่เห็นมีงาเลย
นี่ไงนี่ไงช่วยป้าดูนี่ไง
มาแทงแทงไหมอ่ะมาแทงกับพ่อไหมอ่ะดูมาดู แทงพ่อไหมอ่ะแทงไหมแทงไหมอ่ะแทงไหมมามา แทงเลยเออแทงมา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 เออเออ เออเออเออสู้เนาะสู้เนาะเออสู้เออป่าเอ้ยบางแล้วมันไม่แขวมันไม่แขวแขวหาย โอ้เอานี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่สู้เหรอเก่งเหรอนี่แน่เออ โอ้นี่มันอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย เอาอะไรมา ฮะ เออ นี่ พอแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วเนาะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านนะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็พาน้องมา สไลด์ทรายกับคุณพ่อคุณป้านะครับมาเล่นทราย นะฮะ เหนื่อยแล้วอยากจะกลับบ้านแล้วแหละ
โอ้หาวอีก
โอเคครับผม เราก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดชมที่ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
หกนี่ทั้งอยากหกก็ทั้งเหนื่อยทั้งหก ไปกลับบ้านปะ